เหมือนกับที่เราเคยคุยกันว่าไอเพลงไอดนตรีร็อกอะดนตรีสากลเข้ามาเกี่ยวกับเพลงอีสานได้ยังไงทำไมเพลงอีสานถึงแบบ
นะเพราะว่า เออ อืม
สนุกขึ้นมีความเป็นแบบลำซิ่งมากขึ้นมีนู่นนี่มากขึ้น
อืม เพราะว่าอีสานเปิดรับทุกอย่างไงเนี่ยอย่างเช่นมึงเหมือนมึงเอาปลาหมึกมาลาบก็ได้
อ่า อ่า
ใช่ไหมเอาปลากระเบนมาลาบอะไรมึง
อ่า
ก็เหมือนแบบอ้าวเห็นดนตรีเขาแบบนี้อ้าวเพราะว่าพื้นฐานของเราคืออาหารอีสานคือความนัวเหมือนกันดนตรีความบันเทิง อีอย่างที่มันมวนอ่ะเข้าใจไหมอะไรที่มันนัว
อืม อืม
อะไรที่มันม่วนมันสนุกสนานแล้วก็ดึงมาสิแล้วไม่เห็นต้องปิดกั้นปิดกรอบเลย
เราไม่ได้คิดว่าอันนี้ของใครของมันนู่นนี่เออ
ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเอามาแล้วใช่
เรามี เราแค่เปลี่ยนวัตถุดิบว่าเราจะเอาอะไรมาใส่มันทุกอย่างไม่ทำไปลาบแซลมอนมาทำลาบได้
ใช่ใช่ก็คือ อันเนี้ย อีอย่างเห็ดแล้วเห็ดลาบแล้วแซ่บก็เห็ดไป
อ่า
อ่าอะไรดนตรีแนวไหนเอามาใส่ในหมอลำกับมวนแล้วกับมวนไปเข้าใจใช่ไหมคือไม่มันไม่ได้มีกรอบอะไรชัดเจนขนาดนั้นการมีกรอบอ่ะ
อืม เท่านั้น
มันทำให้รู้สึกว่าให้เคร่งเครียดหรือว่าแบบมันไม่ใช่ character ของคนที่สนุกสนาน